เราเป็นคนไม่เก่งเราเป็นคนไม่มีความรู้เรียนหนังสือก็ไม่จบแต่เราเอาระบบศีลธรรมคำสอนของหลวงพ่อเข้ามาช่วยดูแลลูกน้องแม้จะเจอวิกฤตก็อาศัยพนักงานที่จิตใจดีเข้าใจบริษัทเขาก็คิดจะช่วยกันให้ฝ่าวิกฤตไปได้ทำให้กิจการเราเติบโตแบบมั่นคงแข็งแรง สมัยเป็นเด็กผมเกเรค่อนข้างมากขึ้นม.2 มาก็เริ่มคบเพื่อนกินเหล้าดูดบุหรี่ดูดกัญชาเราคิดว่าเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นไงเพื่อนมา2แก้วเรากิน 3-4 แก้วเลยไปเที่ยวก็ไปต่อยกันจนเพื่อนหามกลับบ้านเงี้ยฝึกดื่มเหล้าฝึกเกเรหน่อยให้เพื่อนยอมรับก็ไม่สนใจเรียนแล้วเริ่มจะไม่ไปโรงเรียนก็เลยทำให้ผมเรียนไม่จบมัธยม3ตั้งแต่ออกโรงเรียนมาเป้าหมายของเราคือถ้าไม่ได้ไปต่อแล้วที่โรงเรียนออกมาสร้างตัวนี้อยากจะมีโรงงานอะไรสักอย่างหนึ่งไปของานทำร้านที่เป็นเถ้าแก่เพื่อจะเรียนรู้ชีวิตว่าเถ้าแก่เขาสร้างเนื้อสร้างตัวยังไงก็เลยไปอยู่ร้านอาหารเป็นเด็กจัดโต๊ะจีนไปทำประดับยนต์ไปเจอแฟนก็ไปทำงานร้านขนมปังไปอยู่ร้านขนมปังอย่างแรกที่เขาทำซักผ้าขี้ริ้วเขาจะไม่ทำอย่างอื่นเพราะว่าร้านขนมปังเขาจะหวงสูตรมากเขาจะไม่ให้ดูเลยเขาก็แอบตักแอบทำลักษณะนี้ไปทำตรงไหนเราก็ต้องจำเพราะว่าเราก็อยากจะเป็นเราก็ต้องพยายามทำใช้ความชำนาญแอบตักแอบทำเทสดูแล้วก็ไปทำโชว์เขาเห็นเขาก็ให้เงินเดือนเพิ่มหลังจากนั้นเราก็อยากจะสร้างฐานะตัวเองเพื่อจะเลี้ยงครอบครัวถ้าเราแต่งงานแล้วไม่มีธุรกิจทำไม่มีเงินทองที่จะดูแลเขาได้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็เลยตัดสินใจมาเริ่มทำขนมปังที่ระยอง ตอนนั้นลำบากมากนะมีตังมา 2,000 บาทมีมอเตอร์ไซค์มาคันนึงแล้วก็มาเช่าห้องเล็กๆอยู่เราไม่มีอุปกรณ์ที่ทำขนมปังได้ผมก็เลยไปขอซื้อขนมปังเขามาหั่นเป็นแผ่นแล้วก็มาทาเนยโรยน้ำตาลแพ็คขายทำเยอะไปส่งหมดไม่ได้ตังค์เลยไปส่งร้านไหนเขาบอกเดี๋ยวค่อยมาเก็บตังค์นะทีนี้ทำไงครับไม่มีตังค์กินข้าวก็เลยไปขอเอาขนมปังแลกข้าวได้ไหมดีแม่ค้าใจดีแกก็ให้แลกมา แต่โดยความนิสัยของเรามันแก้ไม่หายผมยังกินเหล้านะมีลูกน้องก็ยังกินเหล้าผมนอนขวางทางเนี่ยลูกน้องเป็นขี้เหล้ามาสอนว่าเฮ้ยเธอเป็นเถ้าแก่กินเหล้าแล้วมันนอนแบบนี้มันไม่ถูกต้องมันไม่ดีนะแบบนี้ผมโอ้ตายแล้วคิดได้แต่ถามว่าเลิกไหมยังไม่เลิกก็ยังกินอยู่มาเลิกจริงๆก็ตอนที่ฟัง DMC หลวงพ่อท่านมาสอนเราท่านก็บอกว่าคนเราทำอะไรต้องมีบุญทานศีลภาวนาต้องมีครบถึงจะสำเร็จได้ท่านก็เปรียบเทียบให้เข้าใจมากๆเลยท่านบอกดื่มเหล้ามันผิดศีลทำให้เรามีรูรั่วก็คือถ้ามีโอ่งใส่น้ำเราเจาะรูนิดนึงมันรั่วน้อยมันก็รั่วตักเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มเหมือนผมเนี่ยขนาดเราทำงานเยอะๆคนอื่นเขาไปไกลแล้วแต่ทำไมเราไปไม่ได้ดังใจอ่ะทำให้เราเข้าใจขึ้นก่อนที่ทำการใหญ่อะไรขอให้ทำบุญก่อนเพื่อจะเป็นเสาเข็มให้กับเราถึงจะมีปัญหามีอุปสรรคบุญก็จะช่วยมาหนุนมาช่วยให้ผ่านอุปสรรคนั้นไปได้อันนี้ครับมันเป็นภาพที่ชัดเจนมากแล้วผมก็ได้วิเคราะห์ว่าทุกอย่างมันมีเหตุมีผลทำให้ผมเชื่อแล้วก็ต้องเร่งทำบุญถึงไม่มีปัจจัยก็ใช้กำลังเท่าที่จะสามารถทำได้ คือผมทำอะไรทุกอย่างชอบพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนเหมือนเข้าวัดเราเริ่มเข้าใจบุญไม่ดื่มเหล้าตั้งใจทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็ดำเนินชีวิตตามคำสอนของหลวงพ่อแค่ทำเพื่อความสบายใจแต่มาสักพักหนึ่งธุรกิจเราดีขึ้นมันคล่องตัวกว่าสบายใจกว่าทำให้เราขยายงานได้ดีผมก็เลยมาทำขนมปังไส้หมูหยองขนมปังไส้ลูกเกดแล้วถูกปากลูกค้าขายดีมากถึงมาทำยี่ห้อส่งตามซุปเปอร์มาร์เก็ตตามปั๊มน้ำมันหรือตลาดสดแต่ก่อนอ่ะผมอยู่ตึกแถวเล็กๆใช้มอเตอร์ไซค์ส่งขนมหลังจากเข้าวัดแล้วเราคิดว่าบุญแน่นอนที่อยู่เบื้องหลังช่วยให้เราขายดีขึ้นมากทำให้เราขยับเป็นสร้างโรงงานที่ระยองกับที่ร่มเกล้าเพิ่มรถขึ้นมาได้เป็น20กว่าคันในช่วงวิกฤตโควิดเราก็เอาขนมปังบริจาคเขาก็เลยเอามาโพสต์ต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้เกิดการคุยกันดังในโลกโซเชียลทำให้เราขายดีขึ้นคนรู้จักเราเยอะอันนี้ก็คือบุญแหละครับเพราะว่าเราไม่ได้เสียตังค์โฆษณาแต่อยู่ๆก็เกิดขึ้นเองมันทำให้เราเติบโตขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์เลยในช่วงวิกฤตโควิดตรงนี้อันนี้ลองตึกตองกับตัวเราเองเขาพิสูจน์มาแล้ว ทุกวันนี้ถึงว่าเราจะลืมตาอ้าปากได้แล้วมั่นคงพอสมควรแล้วยังไงถ้าเราดีคนเดียวมันก็ไปเป็นทีมไม่ได้เราต้องให้รอบข้างเราดีด้วยเราก็เอาศีลธรรมคำสอนของหลวงพ่อเผยแผ่ให้กับพนักงานของเราให้เขาเข้าใจในการดำรงชีวิตทำให้เขาเห็นว่าการผิดศีลอบายมุขต่างๆเป็นของที่ไม่ดีตรงนี้ค่อนข้างได้ผลเพราะว่าเขาอยู่กับเงินเขาก็แอบเก็บบ้างทำบัญชีไม่ตรงบ้างหลังจากเขาเข้าใจธรรมะมากขึ้นเขาก็เกิดละอายต่อบาปเขาก็มีความซื่อสัตย์การทุจริตเบาบางลงมากรู้จักแบ่งปันให้คนอื่นความเห็นแก่ตัวก็จะลดลงทำให้การทำงานเป็นบรรยากาศที่ดีสามัคคีกันเวลาเจอวิกฤตเขาก็คิดจะช่วยกันให้ฝ่าวิกฤตไปได้ไม่ซ้ำเติมทำให้กิจการเราเติบโตแบบมั่นคงแข็งแรงนึกย้อนดูคำพูดของหลวงพ่อคนที่สำเร็จนะบุญอยู่เบื้องหลังทั้งนั้นเลย